สวยมาก
ใช่ พี่น้องมือตื่นเต้นอยู่เดียวพรุ่งนี้ไปเคียงข้างพี่บอยศิริชัยก็ตื่นเต้นอยู่นะ
เออ
แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเคยเล่นเวที
ติดกันอย่างนี้
อย่างนี้กับพี่บอยศิริชัยอันนี้ครั้งที่สอง
กับวงพี่บอยด้วยเหรอคะ
ใช่
โหลด
แต่ก่อนเป็นวง ตืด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 ฟินแลนด์
อ่า
แล้วก็เป็นวง ตืดตืดตืดฟินแลนด์ปะทะหมอลำใจเกินร้อย ช่วงนั้นอ่ะ ช่วงนั้นมาแรงทั้งสองวงเลย ใช่แต่เราเป็นแนวหมอลำซิ่งช่วงนั้นอ่ะก็จะแบบจวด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 เล่นแข่งกันเลย บวกแดง ตอนนั้นไปอ่ะ
รอบรอบนี้จะยังไงฮะ
ไม่บอก แต่ละคนก็งัดไม้เด็กของตัวเอง <laughs> ผ่านงานกีฬาสี คู่บิกกี้เฮ็ดทาคิวซอยสุริสุเดชสู้บิกกี้ไปเดสุกี้เขาต้องเลือดเด้ <laughs>
ต่อสู้แต่ใดๆก็คือเพื่อผลงาน
เพื่อผลงาน
คนคุ้มคือคนดูนะ
จริงๆแล้วเราทำเพื่อคนดูกำไรคือเจ้าภาพ
ใช่
กำไรคือเจ้าภาพและยิ่งกว่าเจ้าภาพคือคนดู
คุ้มสุดๆ
บัตรสองร้อยหกสิบบาทจะมาเอาเพลงเดิมปะไม่ใช่
ตก ตกวงละร้อยสามสิบก็ไม่มีแล้วนะสมัยนี้นะ
ใช่ คุณอ่ะ
เลิ
เออ
ศเห็นไหมล่ะ
ชั่วโมงเท่าไหร่แล้วเนี่ยชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
อ่าฝากด้วยฝากด้วยอยากได้เก้า อยากได้เก้าเก้าเก้าฮอตอ่ะได้ปะ
เอามาผมขอโปรอะไรเอาโปรอะไรดีจะเอาโปรห้าห่อหรือโปรหนึ่งห่อ
ห้าห่อห้าห่อ
เอาโปรห้าห่อไหม
ห้าห่อสองร้อยนี่แหละลดแล้ว
เออขอโปรไหนเอาอ่านเม้นก่อนอยากได้โปรห้าห่อหรือโปรหนึ่งห่อ จะได้ดูแนวทางถูกจะได้ตั้งถูกขอแค่อีกสิบนาทีนะจะไปขึ้นเวทีแล้ว
เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ตอนนี้ของออเดอร์แตกมากแพ็คไม่ทันแล้วนี่
<laughs> กินดีไหมกินดีไหม
จะต้องหนี จะต้องหนีไปขึ้นเวทีแล้ว
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วเขากันนี้
หนีแล้วเพื่อนหนีแล้วเพื่อนมาสนใจแล้วเพื่อนไปหาเต้นอาหารแล้ว จากเป็นจากมาอย่างดอกจากมาเล่นมาหัว
ด้านหลังปิดด้านหลังด้านหลังเป็นวิวจริงค่ะ อ๋อ
เอ ไอ จ้า
เราเรามีไมค์เรามีไมค์ ขนาดด้านหลังยังไม่เสียงทำไมไม่เข้าเลยแบบเสียงชัดดีจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอ่ะ เขาบอกเหรอ อ๋อเรามีเป็นช่องดารามันเลยเข้าพิเศษนิดนึงมัน
ไมค์ดาราค่ะเราใช้ไมค์ดารา
เป็นดารา ไม่ดารามันจะดูดเร็ว
แต่ด้านหลังยังสวยเลยขนาดขนาดไฟด้านหลังเวทียังสวยเลยอ่ะ
อืม เราบอสขึ้นเวทีจ้า
เอ อ
หน้างานคนเยอะยังอ่ะ
ขอเก้าเก้าเก้าฮอตได้ไหมคะขอฮอตเก้าเก้าเก้าได้ไหมทุกคนเร็วๆเร็วๆช่วยกันช่วยกันช่วยกันแต่ต้องบอกว่าขอบคุณพี่เปิ้ลมากพี่เปิ้ลนะคะแม่เปิ้ลเนี่ยของเด็กๆเนี่ยคือแบบ support โตเกียวมิวสิกดีมาก
วันนี้เตรียมอะไรเป็นแสนสองสองสามแสน
ชัก มาอ่ะรอบที่แล้วดูสิอันนั้นคือแจกจริงนะคะไม่ได้เอาคืนนะเพิ่นเพิ่นให้ผู้ละหาลอยพันหนึ่งอีหลีเลยนักดนตรีทีมคอนบอยทีมเบื้องหลังได้หมดเลย
ใช่ แมน เอาโปรอะไรเอาโปรอะไรพิมพ์มาโปรอะไรให้มาอีกสิบนาที
โปรสองห่อมีหรอ
สองห่อไม่มีนี่มีแต่โปรห้าห่อกับโปรหนึ่งห่อ่
ใช หน้างานกลุ่มปิดคนเยอะมากขอบคุณมากค่ะ
กลุ่มปิดวันนี้ได้สี่พันแล้วนะ <laughs> กลุ่มปิดสี่พันคนแล้วนะ
เลิ
เขามาดูโชว์ใหม่
ศ โชว์ใหม่โชว์ใหม่ยังเหลืออีกสองโชว์นุ่น
โชว์ จะมี เออ
เออยังไม่จบนะคะโชว์ใหม่นะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม งามตาเป็นน้ำจิ้ม
โอเคห้าห่อมา
อ่ะมาเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าอ่ะสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวไปคอนเสิร์ตต่อนะ
ขอโปรห้าห่อเดี๋ยวพูดนะชาเขียวรสบวมรสโซเดียม
ทุกคน ค่ะ
ขับถ่ายปัสสาวะขับถ่ายดีพี่น้องตัวนี้คือเป็นเป็นชาเขียวที่ไม่เหม็นเหือนนะครับเป็นชาเขียวกลิ่นหอมรสชาติดีคุณภาพดีไม่ขมไม่บาดคอไม่คอแห้งกินแล้วขับถ่ายขับปัสสาวะดีลดบวมส้มตำใครชอบกินปลาร้าปลาร้าสับปลาร้าบองของดองกิมจิของทอดน้ำมันใครชอบกินพวก ซุปก๋วยเตี๋ยวใครกินพวกซุปน้ำซุปจากหมูกระทะ
ใช
บวม
่
กินข้าวนิดเดียวบวมจังเลยมากินชาเขียวปานี่เฮิร์บครับผมวันนี้มาโอ้สองร้อยบาทห้าห่อมาเลยครับมา
มาเลยจ้า กี่นาที
สิบ
อ่ะสิบนาทีสุดท้ายนะคะสำหรับ
สิบแล้วจะลงไลฟ์แล้วจะไปขึ้นเวทีแล้ว
ห้าห่อแบบนี้นะคะห้าห่อนะคะได้ ราคาสองร้อยบาทได้ห้าสิบซองเล็กนะทุกคน
ใช่ แมนครับ
ห้าสิบซองเล็กในราคาสอง สองร้อยบาทนะด้านในซองจะเป็นแบบนี้นะอันนี้จะจะอยู่ในนี้สิบซองเล็กนะคะชงได้วันละซองได้เลยนะคะ ใครที่กินน้ำปงน้ำปลาซีอิ๊วซอสหอยผงชู น้ำซุปอะไรใดๆนะคะอาหารกระป๋องอาหารหมักดอง
ใช่
เนื้อสัตว์แปรรูปนี่มีโซเดียมหมดเลย
ถูก แมนครับ
เออ
ควรทานนะทุกคนควรทานเด้อ สองร้อยบาทได้ให้ได้แค่ร้อยบ้านเด้อให้แค่ร้อยคนเด้อ
ใช
ห้าห่อ่นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อันนี้จะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นเป็นสูตรสามนะสูตรสามที่ไม่มีน้ำตาลไม่มีหญ้าหวานนะคะสำหรับใครที่ที่กินคีโตเนาะแต่ก่อนอ่ะสูตรสองเราจะมีจะมีหญ้าหวานคีโตจะไม่ค่อยชอบตอนนี้ปรับสูตรเป็นสูตรสูตรสามแล้วนะคะจะไม่มีน้ำตาลไม่มีหญ้าหวานนะ
คีโตคืออะไรบางคนไม่รู้จักอะไรคือคีโต
คีโตคือการกินเพื่อรอนอนอ
อ๋อ
แต่จะไม่เอาหวาน เออหญ้าหวานก็บ่ได้ คีโต
ห้าห่อสองร้อยจ้าจากห้าร้อยบาทนะจ้าปกติห่อเดียวเก้าสิบเก้าบาทวันนี้สั่งห้าห่อเหลือเพียงแค่สองร้อยบาทจ้า ขาดเธอไม่ได้
มาเลยจ้ารีบกดเลยนะคะห้าห่อแบบนี้ห้าห่อแบบนี้นะคะในในหนึ่งห่อแบบนี้นะคะจะมีสิบซองเล็กเป็นเป็นซองชานะทุกคนชองชองชองชา ซองชานะ เอาซองในนี้แช่น้ำได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำที่มีน้ำแข็งได้หมดเลยน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้น้ำเย็นจากตู้เย็นก็ได้น้ำร้อนจากกาน้ำร้อนก็ได้ได้หมดเลยคุณชอบแบบไหนชอบร้อนชอบเย็นชอบอุณหภูมิห้องได้หมดเลย
กินประจำเลยจ้าบอสกดแล้วจ้าเย้ห้าห่อสองร้อยลวด
ขึ้นฮอตหรือยังขึ้นฮอตเก้าเก้าเก้าหรือยัง
ฮอตมากตอนนี้คือฮอตมาก ฮอตมาก อย่าลืมกด confirm เด้อบอสครับมีคนทำคลิป เอ ไอ ใส่ร้ายบอสและน้อง
เนี่ย
บ้านฟ้าบีบีช่วยกันกดรายงานด้วยค่ะ
ส่งมาให้ดูก่อนค่ะอยากดู
เดี๋ยวตำรวจไซเบอร์จัดการ ตอนนี้เรามีระบบหลังบ้านกับไซเบอร์แล้ว
ค่ะ
เพียงแค่ส่งช่องไปเขาก็จะค้นหาให้เราระบบดาวเทียมได้ ตอนนี้กำลังตามหาพวกทำเว็บพนันออนไลน์ที่ออบแอบอ้างเราอยู่
เลิศ
ทรงผมนี้น่ารักแมนอยู่พี่น้องเบคครับสีว่าบ่คือพนา
อ่า <laughs>
ก็เสียใจได้ปะ
งั้นรอติดตามว่าพรุ่งนี้จะเป็นทรงอะไรเบคคำสิงจะชอบไหมมือมือเหรอดิเนาะ
เนื้อหนาเนื้อหนาเข้าผมบอกกับทรงนี้หรือเปล่า
เอออ่ะห้าห่อนะคะห้าห่อแบบนี้นะคะหนึ่งห่อได้สิบซองเล็กหนึ่งห่อได้สิบซองเล็กนะคะถ้าคุณซื้อห้าห่อคุณก็จะได้ห้าสิบซองเล็กในราคาสองร้อยบาทค่ะลดโซเดียมนะลดโซเดียมไข่บงไข่บวมนะตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะกรีนทีนชาเขียวตาบันนี่เฮิร์บนะโรงงานสมุนไพรของพี่เปิ้ลนะคะมาเองเลยราคาดีจากเจ้าของโรงงานเองเลย
ใช่ อีกหกนาทีเด้อลงไลน์เด้ออีกหก
หกนาทีสุดท้ายนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะถ้าเกิดลงไลน์มีปุ๊บราคาจะกลับเด้งกลับไปเป็นสามร้อยบาท
ใช่
นะถ้าหมดไลฟ์นี้ราคาจะเด้งเป็นสามร้อยบาทนะทุกคนนะขอเก้าเก้าเก้าฮอตได้ไหมขอฮอตเก้าเก้าเก้าได้ไหมคะมา เอฟ ซี ชอบจบเลิศโลกนี้อยู่ได้ด้วยกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะ
ตัดผมก่อนจ้า
<laughs> ก็ดีค่ะ
พรุ่งนี้เอ็มหน้าหมู่บ้านเราไงตัดก่อนแต่งหน้าก่อนบ่ายสองไหมล่ะบ่ายโมง
ใช่แต่ตื่นไหมคะ
ตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ฮะเออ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 ทรงแมงคามปะนะเอา
ห้าห่อสองร้อยบาทนะครับ มีเวลาอีกห้าทีเดอร์รีบกดเด้อทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องแบบว่า
จ้ะ
กินตลอดแล้วก็กินไม่หวานไม่ไหวนะครับ ผมกินไม่เว้นไม่วีนะครับ ผมก็คือตัวนี้เลยเป็นชาเขียวปันนี่เฮิร์บนะครับ ผมราคาหนึ่งห่อเก้าสิบเก้าบาท ถ้าสั่งวันนี้ห้าห่อนะครับ ผมเหลือเพียงแค่สองร้อยบาทนะครับ
เลิ ศราคาเลิศราคาดีที่สุดแล้ว
ใช่ เป็นราคาแบบว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังที่จะอยากลดโซเดียม
จ้ะ
อยากขับโซเดียมออก อยากขับปัสสาวะ อยากฉี่ออก ไม่ค่อยฉี่ร่างกายไม่ดีนะคุณโรคไตรอคุณอยู่นะ ไตแข็งไตวายไตกลวยนะนิ่วในไตนะ
นิ้วนิ้ว ใครไม่อยากมือบวมนะคะใครอยากมือเรียวๆนะคะอย่างที่บอกว่าเช็คตัวเองง่ายๆว่าใครใครมีโซเดียมเยอะๆอ่ะลองลองดูมือถ้ามืออวบมืออ้วนมือเป็นอุปุน่ะถ้ามันเป็นอุปุอ่ะแสดงว่าโซโซเดียมคุณเยอะมันอาจจะไม่ใช่ไขมันก็ได้นะมันอาจจะไม่ใช่ไขมันก็ได้มันคือโซเดียมนะคะเวลาเรากินเค็มอาหารที่มีรสเค็มอาหารที่มีรสจัดเนี่ยจะมีโซเดียมพวกขนมขนมซองขนมถุงก็มีนะใส่ผงฟงผงฟูอย่างเงี้ยมีโซเดียมหมดเลยนะคะถ้าคุณไม่อยากบวมนะกินตัวนี้ช่วยเพื่อที่จะขับโซเดียมออกมาทางเหงื่อทางปัสสาวะนะเช็คตัวเองง่ายๆเลยใครเป็นคากินะใครจีบมือแล้วเป็นคากินะแสดงว่าคุณโซเดียมเยอะเกินแล้วขับออกมาทางทางปัสสาวะทางเหงื่อได้เลยตัวนี้จะช่วยนะคะ แล้วก็ชาเขียวมัทฉะเนี่ยบอกเลยว่าจะช่วยเผาผลาญด้วยคอหอด้วย ใครๆที่กินตัวนี้ไปแล้วแล้วรู้สึกเอ๊ะทำไมแบบคอหอจังเลยวันนี้ไม่ค่อยอยากอหอเอาคือตัวย่ออะไรแท้
เอาไปดูเส้นได้ไปเยอะหรือเปล่า
<laughs> ใครที่ไม่อยากอหอนะคะก็ มันเป็นสรรพคุณของตัวมัทฉะอยู่แล้วนะคะแล้วตัวนี้ไม่มีน้ำตรงน้ำตาลไม่มีหญ้าหวานนะใครที่กุกอ
กอคืออะไร
<laughs> ใครที่ ใครที่
อ๋อกลัวกลัวอ
ใครที่กอ ก็ดีเลยนะคะเพราะตัวนี้ไม่มีนอตอ
นัตตี้
<laughs> เออ
หนึ่งห่อได้กี่ซองครับเพิ่งเข้ามา
หนึ่งห่อนะคะหนึ่งห่อแบบนี้นะคะได้สิบซองสิบซองน้อย นะสิบซองน้อยแบบนี้ซองเล็กๆแบบนี้นะคะทานได้หนึ่งวันนะ ชงในน้ำน้ำเย็นน้ำแข็ง น้ำร้อนน้ำอุณหภูมิห้องได้หมดเลยนะจ๊ะ สูตรสองสูตรสองจะมีหญ้าหวานนะคะสูตรสองจะมีหญ้าหวานบางคนไม่ชอบบางคนก็บอกว่า เอ่อหวานจากหญ้าหวานมันหวานไป นะถ้าใครกินหวานมากๆน่ะมันจะทำให้อยากความหวานไปต่อเนื่องเขาก็เลยสูตรนี้สูตรสามก็เลยตัดหญ้าหวานออกไปนะคะไม่มีน้ำตาลนะอันนี้จะเป็นหอม หวานด้วยสมุนไพรไทยทั้งนั้นนะคะ หอมจากใบเตยกินง่าย มีผักแคลด้วยมีใบมะรุมด้วยมีใบบัวบกด้วยมีใบเตยมีชาเขียวมีมัทฉะ เออ เลิศ กินได้เลยแต่ไม่ไม่ควรเกินสี่ซองต่อวัน นะ อย่า
สองนาทีสี่สิบวิ
กับโปรโมชั่นนี้ห้าซองนะคะจากสามร้อยบาทเหลือสองร้อยบาทเท่านั้นกดตะกร้าเลยจ้ะกดแล้วยืนยันออเดอร์ด้วย
ขอยอยาก ขอยอยากได้งานแบบพี่เปิ้ลจะสิบร้อยพันงานทุกมือให้เนาะ <laughs> อยู่ตรงนี้แล้วไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้มีห้องน้ำตรงตรงนี้แบบเลิศลาย
สบายเนาะแบบพื้นที่เพิ่นดีดี
อากาศก็ดีอากาศอากาศก็ดีแอร์ก็ปิดแล้ว
เขาเรียกอะไรนะพื้นที่เพิ่นกะถมที่ถมยังให้ไม่เลย
อาณาจักรอาณาจักรปันปันนี่เฮิร์บอาณาจักรปันนี่เฮิร์บปันนี่
เวทีโตเกียวจะมาลงใช่ไหมได้ฉันจะถมที่ใหม่ฉันจะลงอะไรนะหินใหม่
สอง ไม่ใช่สองแสนนี่ห้าแสนลงหินหมดห้าแสนเพิ่นตัวสองแสนนี่ซื้อ
เหรอ จ้างไหนกับสื่อซอยเพิ่นในเด้อพี่น้องหาเพิ่นในจางอีกเวลาเพิ่นจางมาเพิ่นก็ให้ตีบหลายหลายพอคอยมากมาก
เออ เพิ่นจากมาจากไหนเราสามไรแล้วนี่สามไร
กับวงด้วยเด้
เพิ่นมันมันหลายล้านแล้วนะ สี่แล้วเหรอ สามไรก็คือสี่แล้วนะ
พี่น้องย้ำพวกข่อยมาเรียนพวกข่อยก็ได้ตีบได้หยังเพิ่นก็ควงมาไล่ให้หลายหลายให้เงินส่งเงินสด
แมนเพิ่นบ่ปากเพิ่นกระเบิงหยอดอยู่เด้แต่นี่ก็ได้หลายแสนอยู่ตัวกันต้องเติมอีกพี่น้อง
แม่นจังได๋ก็ ซอยกันแกงเฮา
ต้องเติมอีก
ทำงานเป็นกระบวนการหน่อยนะคะ
ช่วงนี้ช่วยช่วยหยอดเนี่ยกับว่าไรพี่น้องเอ้ยสัมภสัมภสัมปสามิตสัมปซื้อสัมปสิ
สรรพากร
สัมปซูสัมปซีทักทายสบายดีข่อยคืออย่างนี้พี่น้อง ข่อยว่าข่อยรับจ้างข่อยรับจ้างชั่วโมงละสามสี่พันหนึ่ง
เออ
อันขายได้หลายๆล้านน่ะเพิ่นได้ลูกค้าเพิ่นได้ อย่าสิมาตรวจสอบข่อยทอ ข่อยก็หาลูกเขาก็หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ล่ะ
support เพิ่นเด้อ
อือ
อันนี้จากจากใจคอน
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยโชว์ยอดเพราะว่า <laughs> อาจจะมาอาจจะมาเฮนะพี่น้องเนื้อบอ
ไม่ใช่ไฟเบอร์นะคะ เป็นเอ่อ ลดโซเดียมนะ เป็นขับโซเดียมนะ ไม่ใช่ไฟเบอร์นะ อันนี้จะออกทางเหงื่อทางปัสสาวะนะ
อุ้ยเดี๋ยวเสือจะมองยอแลนผู้ทางแลน
ไม่ไม่ปวด เขาว่าปวดอะไร ปวดอีจุบจืนะ ขับออกตามธรรมชาติ
ไม่ปวดบีด
ใช่ไม่ปวดบิด ไม่ปวด
บอบริส
จิมิจูมุนะ
ไม่บริส ได้อยู่เลือดอยู่
ขับโซเดียม ขับโซเดียมทุกคนขามาเลย
เออ
กดสั่งสั่งสั่งซื้อซื้อซื้อ กดตะกร้ายืนยันยืนยันยืนยัน ตอนนี้ถูกสุดแล้ว
โชว์ร้องไห้เลยบอส
อ่า
ตอนที่เขาโชว์อะในใจใจหนึ่งก็อยู่กับโชว์แต่ว่ามันก็งานเราก็อยู่ตรงนี้อยู่ มันก็ไปกับตรงนั้นอยู่แต่บอสเอฟซีสมาร์กบอคือเห็นเถียงกันอยู่
หรอ
เมนสองเมนอยู่เออว่ามันมันมันโศกเศร้าเกินไปอย่างสิ
อ่าหรอ โอเค
เอาโศกกับบดีตี
รสชาติใหม่
ถ้าเราทำให้คนร้องไห้แสดงว่าเราทำถึงนะ เขาบอกว่าเขาว่าโชว์อันเก่าดีกว่าอันนี้คือร้องไห้หนักมากไม่ไหวไม่ไม่ชอบมันร้องไห้เกินไปก็เอาแสดงว่าเทศดีโพดตี
เปลี่ยนไม่แต่จริงๆเราเราทำไว้สองสองอันสามอันเนี่ยเราเลือกใช้ได้เด้มือนี่เป็นโซ่นี่มือนี่เป็นโซ่นี่ก็แล้วแต่
ก็
เออ
ก็ นี่ไงกลับกลับมาได้จากปักธงชัยนี่ก็เปลี่ยนโชว์เด้
อะเออ
แม้ประสันเอาอำเภอเดิมนี่เจ้าภาพใจปั๊มเจ้าภาพรวยนี่เล่นไปเลยสามวันสามคืนนี่เจ้าสิมีโชว์ใดเขาเล่น
เออ
เนี่ยก็มีงานแก้บนสามวันสามคืนไงก็เล่นไปเลยสี่สามโชว์เอาไปเลย
เนาะเปลี่ยนโชว์ใหม่เนาะ
เออ สู้มือไปแล้วแค่คานเบื่อ
ทำไปเยอะๆเราก็เลือกใช้ได้ค่ะทุกคนโชว์
แสดงว่าแสดงว่าโชว์เดี่ยวคนร้องไห้ตาม
ฮะ
โชว์ดีโชว์ดีอ่ะหมดเวลาแล้ว
อ่า
เราจะไปร้องเพลงแล้วเราไปตั้งร้องอยู่ ขอกลับมา
อ่ะยืนยันช่วงนี้ให้ยืนยัน ยืนยันออเดอร์ค่ะ ยืนยันออเดอร์เร็ว
อันนี้เอาใส่กระเป๋าด้วย
อีหลีฉัน
รถบวมดีมากจริงๆจะบอกเลย เอาไหม
เนี่ยฉันจูบเน่
ยี่สิบมืออยู่ยี่สิบมืออยู่เอานี่
อันนี้จูบอีหลีว่าได้จูบอีหลินอันนี้
นี่นี่นี่ อันนี้เธอเอาอันแกนแล้วเธอเอาอันวันแกนไป ยากกันแล้วพี่น้อง เสียงลำโพงมันดัง
เราไม่พอนะพี่เปิ้ลเอาสั่งยาดมพันชิ้นด้วย
บอสเมาติพะนะ
ขอขึ้นเลยบอ
ไม่ได้มอนะคะยังไม่ได้ดื่มเลย
อันนี้ไม่ได้ดื่มนะไม่ได้ดื่มเพราะไม่สบาย
เออ
แล้วก็โชว์ใหม่ด้วยไม่กล้าไม่กล้าตีงคิง
โชว์ซ้ำๆดูบ่อยๆทางออนไลน์ก็เบื่อใช่ แล้วก็เป็นห่วงทางออนไลน์ด้วย
ใช่
ไม่ดูถูกคนดูนะคะ เออ อันนี้โชว์นี้ก็ใช้เวลาเนาะ โชว์นี้ก็
แต่ว่าเขาบอกว่ากล้องเล่นไม่ถึงเขาเพราะว่าอย่างงี้
ก็อีกนิดนึงเข้าใจอยู่
เขาบอกว่าเขาร้องไห้ทุกอย่างยกเว้นกล้องมันติดติดเล่นอะไรทำอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อ่านอันนี้อ่านเม้นนะ
ได้ มากอง
จริงไหม
อืม
ขอความเห็นว่ากล้อง กล้องยังขาดอารมณ์ไหม
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะโตเกียวมิวสิกคนที่ตัดสินได้คือคนดูนะ
ใช่บอสก็ไม่กล้าพูดหรอก
ใช่
เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
คนทำโชว์อะก็ไม่ได้ไปจี้ขนาดนั้นนะ เพราะตอนจี้อะศิลปินจริงๆเขาก็ไม่นั่นอยู่แล้ว
ดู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 อ่าน กล้อง เล่น ตลกเนี่ย
แข็งเกิน
อ๋อแข็งเกิน
กล้องเล่นดีอ่ะบางคนก็บอกว่ากล้องเล่นดี
อาจจะ
เดี๋ยวเขาจะปรับไปตามคอมเมนต์ของโซเชียลเอง
วันแรกวันแรก
ใช่
วันแรกมันจะมีความแบบยังไม่ลงตัวนิดนึงให้โอกาสน้องหน่อยนะแต่ติชมดีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ติเลย
ให้เขาให้เขามาดูว่าพรุ่งนี้ต้องดีอะไรแต่ว่ากล้วยมาดีคนว่าเขาถึงเพลงอารมณ์ได้
โอเคแล้ว ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรใดๆกล้วย
ด้วยไฟบินด้วยเลย
ใช่
ยาดมตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย
บาเรนจองก็ว้าย
ยาดม
พี่ พี่อนันต์แหมพี่บาเลนแหม
พี่ลุงเหรอ
เออ เราเรียกแกว่าอะไรนะ
พี่อะไรเหรอ เออนั่นล่ะ
กล้องมาบาเรน รับเรื่องแล้วค่ะ
กล้วยแสดงดีมาก ฟินแฮงตอนนี้คือหมดเกลี้ยงไม่มีสองสักชิ้นเลยต้องรอโรงงานผลิตนะครับรอเวลาใช้เวลาอยู่นะ ของขาดตลาด
แม่เปิ้ลเดี๋ยวนะแม่เปิ้ลแจกติ๊บฉ่ำตอนนี้
หรอ
แม่ไม่รอหนูเลย
เอาตะกร้าลงยัง
ยัง อะไร
ใช่ไม่ไม่ได้ปัก
พี่น้องไฟสินยางผ้ายางไปเวิร์งหมองคอนเสิร์ตเด้อ เดินแบบเรียวๆไหม
วันนี้เขาจะไปกินถึงเวลากินโต๊ะจีนหรือยัง
ไปกิน
ตัวจีแล้วตัวจี
ตัวจีนเย็นมาก
โต๊ะจีนเย็นเวอร์
แล้ว
<laughs> ตัวจีนเย็นมาก
ก็เพราะป่าหอนหอนบอเด็กขึ้นขึ้นใครแล้ว
เอามาใส่กระป๋อยเลย
ออกไปไปซูมกันก่อน
ตัวจีน เป็นเจลอีหลี
เป็นซีรีส์แล้ว
เป็นเจลลี่ สิบห้าปีเราไปเบิ่งบรรยากาศน้ำตอนนี้
เพราะมา จากนี้ แม่แม่ก็จะแจกอีกมา เราไม่ได้หรอก
แอปเปิลแจกทิปแล้ว มาพี่น้องเข้าไฟภาพยางเบิ่งบรรยากาศ หลังหัน
ไปสัมภาษณ์โชว์ใหม่หน่อยสินักแสดงโชว์ใหม่หน่อย
ไปเอา เอาเป่าไปไหนดู
เอาของไปเลย
หรือว่าที่อยู่เราตรงคือตรงนี้ คนเยอะมากนะครับ คนหลายพี่น้อง ขอข้อหนึ่งแชร์ได้ไหมครับ ขอแชร์ได้ไหม ตะกร้าออกแล้วเด้อตะกร้าออกแล้วนะ ตะกร้าออกแล้วนะครับผม คนเยอะหรือเปล่านะวันนี้ โอ้คนเยอะมาก คนหลายๆคนหลายๆพี่น้องคนเยอะคนเยอะ คนเยอะมากนะครับงานฟรีนะครับ ตะกร้าออกแล้วค่ะตะกร้าออกแล้วนะครับผมไม่ไม่มีตะกร้าแล้วนะ อากาศเย็นมากวันนี้ อากาศหนาวลายพี่น้อง แม่สวัสดีครับ ยังยังได้อยู่ ยังได้อยู่ คุณแม่พี่น้องคุณแม่ เอาเดี๋ยวนะ ดาราดาราแต่งหน้า โชว์มีแต่คนมีแต่คนร้องไห้ตามเต็มเลย โชว์กล้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
กินยา
สวัสดีครับ
ฮะ
อย่าไป
กินแล้ว
เจอกันเด้อนะครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไรชุดขาวไหมแม่
ชุดใหม่ค่ะ
ขาว
ขาวดำ
เขาใจใจสารภาพนะ
กางเกงดำ อะไรนะ
ใจสารภาพ และเสื้อสีชมพู
หล่อเลยล่ะ เพราะเราก๊อปไว เตอแต่งปุ๊บเราก๊อปเลยยังไม่มีร้านไหนตัด
สวัสดีครับผม ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วพี่น้องตอนนี้มาใส่สดครับ
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
แม่มีไฟแช็กไหม
ไม่มีลูก
ยูริ
บ่มีอะไรครับ
เออแล้วผู้ใดมีไฟแช็กเอา เออกับบ่มีบ่
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
นี่เออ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  แม่เดี๋ยวใครอ่ะ
ของบอสค่ะพี่กันเอามาให้ อ๋อผอมลงไหมล่ะ เพราะว่าที่รัดอันนี้มันอันนั้นแล้ว
หล่อมาก หล่อลื่น หล่อลื่นมาก แม้นว่ายังไม่มีพี่นี่ขอจอง ป้าย แดงใจวายมาก เป็นรัดนั่นรัดนี่ดีดีใช่ไหมแซม อะไรนี่
มาเริ่มเลยนะเนี่ยเราเนี่ย พกข้าวหลามมาทำไมเอาไว้รถก็ได้ ให้ไปนอนนั่นไม่ได้เนี่ย
ไปโรดโชว์อัน โอเคป่ะล่ะคุยเล่นดีป่ะล่ะ
ดีนะ
เออ เขาเขาหายน้ำคน
ภาพรวมดีก็ก็เหลือแค่สมุดนิดนึงเพราะว่ามันมือแรก
วันแรก
ก็เลยแบบอันนี้อยู่แต่ว่าได้ใจ กล้วยมันหายดีความเนาะ
ซ่อนรูป ซ่อนรูปพี่น้อง น้องซ่อนรูป หนาวอากาศหนาวมากวันนี้อากาศเย็น
เย็น แต่กรุงเทพกับสีหอนนี่อ่อน
เย็นอยู่ดิ
สามองศาพี่ลูก
กรุงเทพเย็นนะ
เราเปิดแอร์ยี่สิบสามองศา
เย็น
ตอนนั้นเทสระบบอัน อันทั้งขาเพิ่นบ่บ่บ่ได้เปิดไม้อันขายกับไอ้สมุนไพรอะนะ บัดพ่อเด่นที่ดีเพิ่นเปิดไม้ว่าขายแซ่กับเฮาอันนี้ค่อยละหาว่าซั่นเอ๊ะมันมาแต่ไสว่าเนาะ แล้วยายเบิ่งโออันเนาะ เอออยากว่าเว้ย บ้านมื้ออื่นข่อยบ่อยากคิดสภาพคือสิแบบ เป็นตำมันเลยว่ะ เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดจะจะเฮ็ดคือจังพ่อใหญ่ไหมก็ไอ้ปูปะทะกันเด้อเรียนพร้อมกัน มุนเอเลย